ตั้งแต่เช้าเนี่ยก่อนกินข้าวเนี่ยแปรงฟันหรือยัง
ไปทำไมอยู่บ้าน
และไม่รักความสะอาดบ้างเหรอ
เดี๋ยววันนี้นะคะกินต้มตำแต่เช้าเห็นไหม <laughs> ตำปูปลาร้า <laughs> เอาเป็นว่า
ไหนปูคุยให้เจอที่ไหนปู
คนดูก็มึงก็จ่าสารแนอีกนะ เราจะมาเปิดตัวผู้จัดการMadamPamผู้จัดการตัวจริงกลับมา makeover กันเลยเดี๋ยวรอพี่อ้อยก่อนแป๊บนึง นี่คือผู้จัดการส่วนตัวของMadamPamซึ่งชีวิตนี้ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีผู้จัดการส่วนตัวทำหน้าที่จริงๆแล้วของคนอื่นเนี่ยของชาวบ้านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ก็คือว่าเฮ้ยรับคิวงานแต่อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวคือรับคิวงานไม่เท่าไหร่ค่ะส่งของให้กูด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอ่ะพี่อ้อยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดีค่ะ พี่อ้อยค่ะ
นะคะอันนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนพี่สาวMadamPamเลยเพราะว่าตอนไม่แต่งหน้านี่หน้าเหมือนกันเลยเบนๆแป้นๆเหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่อ้อยกันนะเธอแล้วฉันจะนั่งแต่งพี่อ้อยยังไงเนี่ยลูกขาลูกออกให้แม่นั่งหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเหลืองหน้าที่ของพี่อ้อยก็คือให้อาหารแมวด้วยเช่นเดียวกันพี่อ้อยกับผัวก็จะมีหน้าที่ให้อาหารแมวนะคะใช่ไหมคะลูกถ่ายกูไกลๆหน่อยก็ได้จะใกล้อะไรนักหนา
อ่ะได้ ถ่ายไกลๆนะอ่ะ
อืมแล้วดูนี่ มีแมวประจำตำแหน่ง
ไกลพอไหม
ไกลพอโอเคประมาณนี้กำลังดี
ไม่ดีต้องใกล้ๆแหละ
อ่ะอีใกล้ๆอีกแล้วแล้วพอเสร็จปุ๊บคนก็มาทักว่าหน้าใหญ่ไม่สวยสาดไฟก็สาดสองดวงแล้วดั้งกูก็หายกูสาดแรงเงาเป็นครึ่งชั่วโมงพี่อ้อยเนี่ยคือผู้จัดการส่วนตัวของเราจริงๆแล้วพี่อ้อยอยู่กับเรามากกว่ายี่สิบปีถามว่าอยู่กับคุณวิทย์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับพี่อ้อย
น้องวิทย์ยังเล็กอยู่เลยค่ะ
จริงเหรอแสดงก็ตั้งแต่ยังไม่มีเมีย
โอ้ใช่
ใช่ไหมแพมเป็นเมียคนแรกไหมพี่อ้อยคะคนแรกหรือเปล่าคะ
เอ๊ะจะให้ตอบยังไงดีเนาะ
ใจร้ายมากคุณวิทย์นะคะซึ่งเราเนี่ยเป็นคนที่สองที่คุณวิทย์พาเข้าบ้านเพราะคนแรกเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีแหละแต่บังเอิญว่าหมาไม่ชอบแอลมอนไม่ชอบคุณวิทย์ก็เลยเลิกนะคะหมาของเจ๊บีไม่ชอบนะคะติดสกอตเทปให้พี่อ้อยก่อนนะคะอ่าลืมตาค่ะพี่อ้อยตาเป็นสองชั้นเลยนะคะตอนแรกเนี่ยตาจะเป็นสองชั้นหลบในนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยของขวัญพิเศษของพี่อ้อยเนี่ยเราจะให้อะไรรู้ไหมพี่อ้อยพาไปทำหน้ากับหมอตรงนี้ <laughs> พี่อ้อยกลัวเข็มหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเล่าก่อนพี่อ้อยอยู่กับแม่มายังไงบ้างอ่ะพี่อ้อยเล่าให้ฟังได้ปะ
อยู่ตั้งแต่น้องเบิร์ตยังเล็กอยู่เลยอ๋อคุณวิทย์ยังเล็กอยู่เลยค่ะแล้ว
วิทวิทวิท
อ่ะเราบอกไว้ก่อนว่าพี่อ้อยเนี่ยเรียกว่าน้องเบิร์ดเพราะว่ามีพี่เอพี่บีแล้วก็เบิร์ดนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นด้วยตามด้วยน้องคนเล็กก็คือไม่ขอเอ่ยนามค่ะพี่อ้อยมาอยู่กับแม่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็ พี่อ้อยพี่อ้อยนี่ตั้งแต่อายุสิบหกน่าจะได้เนาะ
สิบหกก็คือยังไม่มีผัวนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
<laughs> ยังไม่มีผัว
อยู่จนมีผัวค่ะ
เอออยู่จนมีผัวแล้วอันนั้นเนี่ยคือเราตกใจมากเฮ้ยพี่อ้อยอ่ะรู้จักคุณวิทย์ตั้งแต่เด็กเลยแล้วพี่อ้อยตกใจไหมที่ว่าผัวแพมอ่ะเอาแพมเข้าบ้านมีเมียเป็นกระเทยอย่างงงปะ
วันแรกตกใจมาก
<laughs> พี่อ้อยเป็นคนที่อยู่กับเราตั้งแต่แรกเห็นเราตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าบ้านคุณวิทย์เอากระเทยเข้าบ้านค่ะแล้วเอาไปไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ก็จุกไหว้นะไหว้พี่อ้อยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราเลยนะเราติดสกอตเทปนะคะหนึ่งแพ็คสามร้อยบาทนางขายของนะพี่อ้อยตาแบ๊วมากเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยหน้าพี่อ้อยน่ะจากสาวอุบลธรรมดาตอนนี้เนี่ยเป็นใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วนะคะ <laughs> นะคะฉีดยาแล้วหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคุณวิทย์ก็เป็นยังไงบ้างอะพี่อ้อย
เขาเป็นเด็ก
ถึงกับสตัน ถึงกับสตันไม่กล้าเล่า
<laughs> เขาเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็
พี่อ้อยอย่าสิคะ
เรื่องจริงค่ะ <laughs> เรื่องจริงค่ะ
<laughs> เรื่องจริงเหรอ
เป็นเด็กน่ารักโตมาก็ยังน่ารักนิสัยน่ารักนิสัยด
แล้วเป็นคน แล้วไม่แปมคอปแล้วเป็นคนล่ะคะ
ี
คืออะไรอะคุณวิทย์
หืมบนโลกนี้ต้องมีหยินกับหยาง
ยินกับหยางใช่ไหมความความดีเหรออันนี้นะ
ทำไมกินอะไรเน่าๆกินเหมือนอาหารเลย
พี่จะถามอยู่อะค่ะ น้องแพม น้องแพมแปรงฟันยังคะวันนี้
แปลงทำไมอะอยู่บ้านอะเมื่อเช้ากินส้มตำอะ
มีหน้า เหรอ
เออ
ไม่เรียกพี่
แล้วก็ <laughs> อ๋อที่ได้กลิ่นคืออะไรไม่เรียกพี่อ้อยอ้อยตายแล้วพี่อ้อยก็ทนเหม็นไปก่อนแล้วกันนะคะอ่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยทาครีมบำรุงให้พี่อ้อยนะคะจะช่วยทำให้พี่อ้อยเนี่ยรู้สึกแบบเออสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เนี่ยจัดการแต่งตัวให้พี่อ้อยนิดนึงเพราะนานๆทีพี่อ้อยจะสวยนะคะวันที่สวยที่สุดของพี่อ้อยคือวันไหนรู้ไหมคะท่านผู้ชม
วันไหนจ๊ะ
วันที่เจบีมีผัว <laughs> เพราะหลังจากนั้นพี่อ้อยไม่เคยได้แต่งหน้าเลยทำไมพี่อ้อยถึงมาช่วยแพมก็คือว่าธุรกิจทางบ้านเนี่ยคุณแม่จะขายวิทยุสื่อสารพี่อ้อยก็ขายวิทยุสื่อสารเช่นเดียวกันแต่พอร้านของแม่อ้อยเนี่ยได้ปิดกิจการลงพี่อ้อยก็เป็นคนว่างงานใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่อ้อยเนี่ยตั้งใจว่าจะไปเป็นพนักงานท็อปเดลี่ <laughs> เป็นแคชเชียร์หรือว่าไปถูพื้นค่ะพี่อ้อย
น่าจะถูพื้น
ดูเป็นไงล่ะพี่อ้อยวางแผนไว้ถึงขนาดนั้นนะคะซึ่งตอนนั้นพี่อ้อยใจหายปะอยากจะทำงานอะไรตอนนั้นอะวางแผนปะ
ไม่ค่ะ อยากจะอยู่เฉยๆก่อนสักช่วงหนึ่ง
อยากให้ผัวเลี้ยงว่างั้นเถอะ
อยากให้ผัวเลี้ยง
นะเป็นคนสวยแล้วก็มีผัวนะคะอ่าอยากให้ผัวเลี้ยงแต่ตอนนั้นเนี่ยแพมเองเนี่ยก็เลยแบบว่าชวนพี่อ้อยบอกพี่อ้อยมาช่วยแพมส่งของหน่อยได้ไหมเหนื่อยจังเลยอะส่งของไม่ไหวแล้วคือเหนื่อยมากตอนนั้นนะขายของดีมากแต่ตอนตั้งแต่โควิดมาขายไม่ได้เลย <laughs> ก็คือส่ง hair shadow ส่งของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพมเนี่ยจะตอบ inbox อะไรเองแล้วก็ส่งข้อความหาพี่อ้อยว่าเออเออเนี่ยเนี่ยส่งวันนี้สิบอันนะอันนี้ห้าอันนะอันนี้สามอันนะวันนี้เนี่ยห้าอันก็คุ้มแล้วนะคะไม่มีปัญญานะคะซึ่งเงินเดือนเดือนแรกที่พี่อ้อยได้จากแพมคือเท่าไหร่รู้ไหมคุณวิทย์
เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
<laughs> เริ่มจาก สองพัน ก่อนอันนั้นคือส่งของอย่างเดียวก่อนพี่อ้อยได้ตังค์จากแพมเดือนละ สองพัน บาทก็คือไปส่งของแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บ พี่อ้อยพี่อ้อยอยากได้ตังค์เพิ่มปะคุณเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยให้พี่อ้อยเนี่ยมาช่วยตอบ inbox เพราะว่าอะไรเราทำงานแต่เช้าแล้วก็เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะคือเหนื่อยตอนนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ก็น้อยไม่มีสปอนเซอร์เราก็เลยว่าเออพี่อ้อยถ้าว่างๆพี่อ้อยเนี่ยก็เข้าไปใน inbox เองเลยแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เพิ่มเงินให้พี่อ้อยเป็นเท่าไหร่นะพี่อ้อยหกพันเออ
หกพัน จำได้
จำได้หกพันแล้วพอเสร็จปุ๊บเริ่มให้พี่อ้อยหกพันพี่อ้อยก็บอกเออก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำวะ
<laughs>
คือเหนื่อยนะตอนนั้นคือเหนื่อยมากแล้วแพมเองก็ไม่ได้มีรายได้ค่อนข้างเยอะไงอ่ะให้พี่อ้อยช่วยส่งของแล้วพอเสร็จปุ๊บแฟนคลับเราอ่ะน่ารักก็มีก็มี <laughs> ซึ่งบางคนลุงลังมากถามสามวันMadamPamคะสั่งของค่ะแล้วก็คุยยาวประมาณสามวันเออไม่ทราบว่าจะสั่งไหมคะอ๋อไม่เอาค่ะเปลี่ยนใจแล้วคุยไปคุยมา <laughs> กูคุยสามวันขายได้สามร้อยไหมบาทนึงก็ไม่ได้MadamPamคะของปลอมหรือเปล่าคะไม่เห็นดีเหมือนที่MadamPamใช้เลย กูขายอยู่เนี่ยกูขายอยู่อย่างนี้เนี่ยแหละจนน่ารำคาญตอนนั้นอะเป็นโรคซึมเศร้าก็ต้องไปบำบัดเพราะว่าเจอลูกค้าโรคจิตเยอะนะคะส่วนลูกค้าดีก็มีเยอะเช่นเดียวกันพี่อ้อยเมื่อกี้แพมตะโกนดังไปไหมอะ
ดังค่ะ
ดังมากเหรอ
ใช่
อยู่ตอนอยู่บ้านกับแม่ผัวไม่กล้าดังขนาดนี้ไงแต่ตอนนี้คือดังได้เพราะว่าแม่ผัวไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้นะคะไม่ต้องเกรงใจแม่ผัวนะคะซึ่งพี่อ้อยเนี่ยเออได้เงินเดือนจากเราแล้วเออถ้าอย่างนั้นก็จ้างพี่อ้อยเอ่อตอบใน inbox ให้ด้วยแล้วก็ไปพิมพ์แล้วก็เขียนอะไรอย่างนี้นะคะในราคา หกพัน บาท หกพัน บาทจะไปอยู่ได้ยังไงวะซึ่งหน้าที่ของพี่อ้อยคืออะไรคะนี่ค่ะขายพับอาจารย์ฟูกนะคะก็คือเป็นพับแห้งและก็พับเปียกชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็พี่อ้อยก็จะเป็นคนแพ็คใส่กล่องแล้วพอเสร็จปุ๊บตอนแรกพี่อ้อยเนี่ยก็เขียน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 เมื่อยมือชิบหายใช่ไหมพี่อ้อย
ใช
ตั้งแต่ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อยก็จะช่วยเขียนไงพี่อ้อยรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นน่ะให้หกพัน
่ feel แรกเลยนะพี่อ้อยอยากจะอยู่แบบนิ่งๆให้ให้สามีเลี้ยง
อ่า
โอ้แล้วพอเออ
พี่อ้อยเรียกว่าผัวก็ได้ปะ
อะค่ะโอเคโอเคเพราะมีผัวแล้ว
<laughs> อ่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นเออช่วยน้องแพมก็ได้ดีกว่าอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือตอนแรกบอก สองพัน น้อยไป <laughs> อยู่ได้ยังไงพอตอนหลังก็เพิ่มมาเป็น หกพัน อ่าแล้วพอ หกพัน แล้วเออน้อยไปไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ารับหน้าที่เพิ่มแล้วขายของดีขึ้น
เออ
เออน้องแพมบอกว่าช่วยแพมได้ไหมตอนแรกพี่อ้อยไม่อยากจะรับไม่เก่งโซเชียล
อ่าไม่เก่งโซเชียล
แล้วก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลด้วย
อ่าไม่เล่นโซเชียลเลยพี่อ้อยอ่ะ Facebook YouTube ก็ไม่ดูไม่เล่น
แบบ ไม่เล่นเลย แบบ ไม่อยากจะเอาสายตาไปจดจ่ออยู่กับหน้าจออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อะไรอย่างนั้นใช่ไหมพี่อ้อยแล้วรับทำไมอ่ะ
ค่ะ เลย
บอกอีแพมอ้อนวอน <laughs> ตอนนั้นแพมบอกแพมไม่ไหวแล้วพี่อ้อยแพมไม่ไหวแล้วงบน้อยมากตอนนั้นก็บอกพี่อ้อยช่วยทำหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วแล้วพอหลังจากนั้นพอขายของดีขึ้นได้เท่าไหร่พี่อ้อย
แปดพัน
อ่าแปดพันก่อนแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยอีแพมก็เริ่มแบบว่าพี่อ้อยแพมเริ่มไม่ไหวแล้วก็ค่อยให้งานเพิ่ม <laughs> พอให้งานเพิ่มก็เพิ่มพี่อ้อยเป็นเท่าไหร่คะ
หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้าค่ะอ้าวรายได้ก้าวกระโดดนะจ๊ะ
ก้าวกระโดดค่ะ
ก้าวกระโดดนะคะตอนนั้นคือแบบโอ๊ยงูงูปลาปลามากตีสองทำงานเสร็จพี่อ้อยหิวข้าวอ่ะไปไหนคะไปนู่นค่ะ ฟู้ดแลนด์วะ
ฟู้ดแลนด์
แลนด์
ก็แดกกันไม่ยั้งคือเหนื่อยจริงๆทำงานกันทั้งวันทั้งคืนหามรุ่งหามค่ำอีแพมก็มีหน้าที่ทำคลิปคุณวิทย์ก็เป็นหน้าที่ตัดต่อส่วนการตอบคำถามใน inbox ก็คือพี่อ้อยแต่พอเราลงคลิปเนี่ยเราก็จะตอบคอมเมนต์เองพอเราเริ่มงานเยอะขึ้นมากยิ่งขึ้นจนแบบว่าไม่มีเวลาน่ะก็ตอนนั้นพี่นินไม่สบายแพมไปหาหมอแล้วก็พาน้องเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลแพมก็เลยบอกว่าพี่อ้อยช่วยแพมได้ไหมอ่ะช่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้หรือเปล่า เพิ่มเป็นสองหมื่นคือเรื่องของเรื่องคือหาเรื่องให้พี่อ้อยทำงานเพิ่มนั่นเองแล้วก็พี่อ้อยก็เลยไปช่วยแล้วก็ไปนั่งเฝ้าพี่นินด้วยก็เลยเพิ่มเป็นสองหมื่น
เป็นแผนที่น้องแพมอยากจะให้พี่
<laughs> ทำงาน
รับหน้าที่แทน
ทำหน้าที่แทนซึ่งตอนนี้เนี่ยหน้าที่พี่อ้อยก็เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่มีบ้านใหม่พี่อ้อยก็จะมีหน้าที่กวาดบ้านถูบ้านล้างจานล้างห้องน้ำแล้วก็ที่สำคัญค่ะให้อาหารอีนี่ค่ะดูอ่ะ แล้วต่อจากนั้นนะคะแปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทพี่อ้อยก็เป็นคนแพ็คค่ะเมื่อก่อนใช้แม่ผัวแพ็คไงตอนนี้ย้ายบ้านแล้วให้พี่อ้อยช่วยแพ็คแพ็คกันครบหกชิ้นนะคะแล้วก็นั่งแพ็คขายกันอ่ะแล้วปัดแก้มไปให้พี่อ้อยนะคะลงแป้งแข็งไปหน่อยเพื่อให้หน้าเนี่ยเนียนเรียบมากยิ่งขึ้นเพราะพี่อ้อยเนี่ยอยากหน้าเหมือนแบงค์พันไหมคะ
อยากค่ะ
อ๋ออยากใช่ไหมคะอยากสวยและรวยมากนะคะก็คือหน้าเทานั่นเองนะคะเราก็ shading พี่อ้อยอะไรอย่างนี้ไงซึ่งพี่อ้อยอ่ะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เห็นแพมทำงานมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยอ่ะตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปอยู่บ้านคุณวิทย์อ่ะสิบแปดปีอ่ะพี่อ้อยอยู่กับแพมตลอดนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราไม่บอกนะว่าพี่อ้อยได้เงินเดือนเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งก็ที่บอกว่าพี่อ้อยพูดสิว่าแพมปากเหม็น <laughs> ไม่กล้าพูดเพราะอะไรคะเพราะพี่อ้อยบอกว่าเนี่ยน้องแพมคะปากเหม็นมากพี่อ้อยทนได้ไหมคะ
พี่จะทนไม่ไหวแล้วนะน้องแพม
<laughs> ความอดทนพี่อ้อยมีอยู่แค่นิดหน่อย
เห็นใจพี่ด้วย
เห็นใจพี่ด้วย
พี่ว่าน้องแพมช่วยแปรงฟันก่อนได้ไหมคะ
จะดีเหรอพี่อ้อยเดี๋ยวงานไม่ต่อเนื่องนะ
ดี ไม่เป็นไรค่ะพี่พี่ทนได้แต่อย่างเงี้ยพี่ไม่สามารถทนได้อะค่ะน้องแพมเห็นใจพี่ด้วย
<laughs> โอเคแปรงฟันก็แปรงฟันวะเดี๋ยวคัดก่อนแปรง <laughs> จำเป็นด้วยเหรอว่าอยู่บ้านต้องแปรงฟันเนี่ยปกติคนปกติเขาไม่แปรงฟันกันปะ
แปรงสีไม่งั้นอ้าปากทีนึงเดี๋ยวแมงวันมา โอ้
เมื่อเช้าเพิ่งกินส้มตำปูปลาร้าไปเองคิดอะไรเยอะโอ้อาบน้ำแปรงฟันเหรอ <laughs> เดี๋ยวใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยกัน <laughs> เอาล่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บนะคะนี่
อืมรีบๆแกะเร็ว
อ่ะ รีบๆแกะคือแบบว่ารีบๆแปรงให้เสร็จๆใช่ไหมจะได้ไปแต่งหน้าพี่อ้อยให้เสร็จๆ
ใช่เนี่ยเขาดูเนื้อหน่อยสิกลิ่นเป็นไงบ้าง
เฮ้ยกลิ่นคือดีมากนะคะไม่แสบจมูกหอมสมุนไพรนะคะทั้งสิบห้าชนิดเลยแล้วก็ทำการแปรงฟัน
แล้วไม่บ้วนปากก่อนล่ะ <laughs> พ่นเป็นฉี่เลยจ้ะเฮีย
บอสเป็นฉี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์ของจุฬาเฮิร์บเนี่ยเราก็เห็นได้ตามเซเว่นถูกไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาทำยาสีฟันมาแล้วนี่เลยค่ะแปรงเลยดีกว่าอืม ออกก็เออเขาชอบแปรงฟันอ่ะมันจะชอบเผ็ดใช่ปะอันนี้เนี่ยแค่ซ่าๆนะคะเฮ้ยพอแปรงแล้วเราจะรู้สึกหอมสมุนไพรอ่ะ
แปรงอย่างนั้นผิดวิธีไม่สะอาดต้องแปรงอย่างนี้เอาแปรงสีฟันมานี่
แปรงไง อืม
อ่ะยิ้ม อ่ะพยักหน้าขึ้นลง อืมอย่างนี้แหละสะอาด
แปรงเสร็จกลัวเมื่อยคอตายหานี่ หลายคนก็สงสัยใช่ไหมว่ารสชาติเป็นยังไงคือรสชาติมันโอเคเลยนะแล้วก็ happy มากการแปรงฟันของเราเนี่ยเราก็จะโอเคมากขึ้นเพราะอะไรลมหายใจก็จะหอมสดชื่นนะคะ
อืมหอมมากอ่ะ
โอ้หอมมากอ่ะซึ่งแบบว่าหอมแบบสมุนไพรนะคะสามารถใช้ได้ทุกช่วงวัยเลยแล้วใครที่มีปัญหาเนี่ยกินกาแฟบ่อยฟันเหลืองอย่าง
ใช่
MadamPam เนี่ยก็จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะอะไรตื่นมาตอนเช้ากินกาแฟทุกวันแต่ข้อแนะนำนะคะควรใช้ก่อนแต่งหน้า เพราะอะไรแปรงก็จะแดงอย่างนี้ อืมรู้สึกสดชื่นมาก
แต่ไหนลองบ้วนปากสิ
โอ้ทำไมน้ำเป็นสีนั้นน่ะลิปติกลิปติก
แสดงว่าฟันเธอสกปรกไง
อืม ตายแล้วกลิ่นปลาร้าหายไปเลยอ่ะเออหอมอ่ะ
อืม
รู้สึกสะอาดแล้วก็ลมหายใจหอมสดชื่นมากนะคะไม่รู้มันผสมอะไรบ้างนะแต่ที่รู้ๆก็คือหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็ฟลูออไรด์ทำให้รู้สึกช่องปากเนี่ยสะอาดสะอาดค่ะคุณขาขอบคุณจุฬาเฮิร์บนะคะที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ออกมาให้เราไปตามหาให้ได้ซื้อกันในราคาเบาๆนะคะ เฮ้ยคือมันเลิศยาสีฟันเจเดนเนี่ยจากจุฬาเฮิร์บนะคะที่สำคัญเนี่ยมีส่วนผสมจากสมุนไพรกว่าสิบชนิดซึ่งมันช่วยให้ฟันขาวสะอาดลมหายใจสดชื่นและก็ไร้กลิ่นปากนะคะอันนี้เนี่ยช่วยทำให้ MadamPam มั่นใจเวลาไปเจอลูกค้านะคะอ่ะพี่อ้อยขากั้นหายใจนะคะหนึ่งสองสาม หอมไหมคะ
สดชื่น
อ่าแล้วพี่อ้อยดมระหว่างอันนี้กับปากแพมเนี่ยเหม็นกว่า
<laughs>
ใส่ผสมอะไรก็ไม่รู้ตั้งสิบชนิดสิบถึงสิบห้าชนิดเลยจุฬาเฮิร์บผลิตภัณฑ์ของเขาดีจริงนะหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ MadamPam มั่นใจมากเลยค่ะ เราจะให้พี่อ้อยใช้ของที่ขายเพราะตั้งแต่ขายไม่เคยใช้เลยเรามาใช้ hair shadow MadamPam ค่ะเหลือเต็มบ้านเลยนะคะถมไปค่ะอีกายจัดไปโลกถมไปเลยสิคะตรงไหนวงตรงไหนแหว่งอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อยสีดำกับสีน้ำตาลอะอันไหนขายดีกว่า
สีดำค่ะ
สีดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆเนี่ยหลายคนก็ถามไงว่าเหมาะสมกับสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ผิวเข้มเนี่ยแพมแนะนำให้ใช้สีดำสีดำเนี่ยมันจะอำพรางได้ดีกว่านะคะดูสิพี่อ้อยเนี่ยตรงกลางเนี่ยแสกกลางจนหัวล้านหมดแล้วนะคะถามว่าวันนี้แต่งหน้าไปไหนคะอ๋อเดี๋ยวแต่งหน้าไปกินหมูกระทะค่ะ พี่อ้อยแพมไปแปรงฟันแล้วหอมแล้วใช่ไหม
หอมแล้วค่ะ ชื่นใจ
ชื่นใจใช่ไหมยาสีฟันเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งไปให้พี่อ้อยใช้ด้วยเพราะพี่อ้อยก็ยังไม่รู้ตัวหรอกไม่รู้เหม็นหรือเหม็นปาก <laughs> สรุปไม่ใช่ของพี่อ้อยเป็นเหม็นจิมมี่กายค่ะนะคะพี่อ้อยวันนี้เพมมีเรื่องจะบอกพี่อ้อยแล้วก็สารภาพกับพี่อ้อยหน้าที่ของพี่อ้อยเยอะนะแต่ตอนนี้เงินเดือนพี่อ้อยเท่าไหร่เราไม่บอกแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่อ้อยต้องทำใจแพมไม่ได้ไล่พี่อ้อยออก <laughs> แต่แพมจะเพิ่มเงินเดือนให้พี่อ้อยอีกห้าพัน <laughs> ตกใจปะตกใจปะ
ใช่
ตกใจเหรอ
แมวตกใจช่วยพี่ด้วย
แม่ตกใจแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ปรึกษาคุณวิทย์นะจริงๆแล้วแพมเนี่ยตั้งใจว่าจะบอกพี่อ้อยหลังปีใหม่แล้วแต่วันศุกร์นี้เราจะไปรับรถเราก็เลยให้พี่อ้อยเพิ่มอีก ห้าพัน บาทเอาไหม <laughs> อันนี้เนี่ยสิ่งที่แพมอยู่ในใจตลอดนะแพมก็จะเพิ่มเงินให้พี่อ้อยตลอดนะ สามพัน ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยพอเราเติบโตขึ้นเราก็อยากจะให้พี่อ้อยอ่ะมีความสุขร่วมกับเราด้วยเฮ้ยจะร้องไห้อีกแล้ว
แบบ
จะเป็น
เอาจริงๆอะ
ไม่ได้นะมาดาม
ความจริงแล้วน้องแพมก็ให้พี่เยอะมาตลอดด้วย
ไม่พี่อ้อยพี่อ้อยมันคือความรู้สึกที่แพมให้พี่อ้อยจริงๆมีอยู่ครั้งหนึ่งแพมบอกว่าพี่อ้อยแพมเก็บเงินได้ล้านหนึ่งแล้วคนที่แพมบอกคนแรกคือพี่อ้อยบอกก่อนแม่อีกนั่งกินข้าวกันวันนั้นที่สำเพ็งอ่ะแพมได้เงินมาแล้วแพมบอกว่าเฮ้ยสองบัญชีรวมกันได้ล้านหนึ่งแล้วหมดพี่อ้อยแพมเก็บเงินได้ล้านหนึ่งแล้วโลกันใหญ่เลยนะวันนั้นแบบโอ้ยคือช็อกมากอ่ะ
กี่ร้องไห้ตามเลย
พี่อ้อยเป็นคนที่รู้ก่อนคุณวิทย์อีกแพมก็เลยบอกว่าพี่อ้อยเราได้ตังค์ล้านหนึ่งแล้วนะแพมมีเงินเก็บหนึ่งล้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณค่ะเราไม่เคยมีเงินล้านน่ะพอเรามีเงินล้านน่ะคนที่เราอยากจะบอกไว้ที่สุดก็คือพี่อ้อยเออพี่อ้อยได้ล้านนะอะไรอย่างเงี้ย
จำได้ไปกินสุกี้
เออไปกินซุกี้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้องไห้แล้วบอกพี่อ้อยพี่อ้อยเรามีตังค์ล้านหนึ่งแล้วนะแล้วทุกความสำเร็จอ่ะพี่อ้อยก็อยู่เคียงข้างแพมตลอดแพมก็เลยคิดว่าแบบเอออยากบอกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ แต่พี่อ้อยดีใจตรงที่แบบเห็นความก้าวหน้าของน้องทั้งสองแล้วแบบเฮ้ยน้องมาถึงจุดที่แบบดีใจด้วยอะค่ะแบบแล้วก็
ก็ร้องไห้กับพี่อ้อยตลอดอ่ะ
เพราะว่าเห็นน้องแพมตั้งแต่เข้ามามาบ้านครั้งแรกๆเลยเออรู้สึกน้องน่ารักเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นน่ะน้องแพมอ่ะแบบแต่ก็มาถึงจุดตรงเนี้ยน้องแพมประสบความสำเร็จอ่ะพี่อ้อย
อืม ค่ะ
ดีใจ
ขอบคุณกับพี่อ้อย
ด้วย แล้วก็น้องเบิร์ดด้วย
นะคะก็มันเรียกว่าสำเร็จก็ได้นะแต่มันคือความรู้สึกดีๆที่แพมอยากให้พี่อ้อยถ้าแพมโตขึ้นตัวใหญ่ขึ้นอย่างเดียวไม่พอก็พี่อ้อยก็ต้องโตไปด้วยกันอะไรอย่างนี้เออ
เซอร์ไพรส์พี่มากเลย
จำได้ว่าตอนที่เธอเซอร์ไพรส์พี่อ้อยครั้งแรกคืออะไร
อะไรเหรอ
ที่เธอถามพี่อ้อยว่าพี่อ้อยระหว่างไปเที่ยวญี่ปุ่นกับทองหนึ่งบาทเอาอะไร
เออกับทองหนึ่งบาทพี่อ้อยจะเอาอะไร
พี่อ้อยเขาก็บอกเออพี่ก็อยากมีทรัพย์สินนะเนาะ
เออแต่พี่
เออพี่อ้อยก็เลยตอบว่า
ช่วยไปญี่ปุ่นค่ะ
ดังนั้นคลิปที่ทุกคนเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้คือใคร ซึ่งแพมบอกว่าเป็นพี่สาวตลอดจริงๆเนี่ยคือเป็นผู้จัดการส่วนตัวของแพมด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นพี่อ้อยก็ต้องไป แม่แพมก็ต้องไป เราก็เลยตัดสินใจเออพาพี่อ้อยไป แต่ตอนนั้นถ้าวันนั้นไม่ได้ไปนะ โควิดมาแล้วเนี่ยนอยตายห่าเลย <laughs> นะคะ ที่ตัดสินใจอยาก makeover พี่อ้อยคุณวิทย์รู้ไหมเพราะอะไร
ไม่รู้จ้ะ
เพราะอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีรูปสวยๆ
อืม
อัพ status หน้า Facebook ของตัวเองอะไรอย่างนี้ไง พี่อ้อยถามนิดนึงแถวบ้านพี่อ้อยอ่ะหลังจากที่รู้ว่าพี่อ้อยเนี่ยเป็นผู้ช่วย MadamPam อ่ะเขาว่าไงกันบ้างอ่ะพี่อ้อย
บางคนยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ค่ะ
ซึ่งเราไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะคะ เราจะเป็นความลับกลัวแบบว่าเออพี่อ้อยเนี่ยจะเหนื่อยหนักกว่าเดิม เพราะบางทีเนี่ยคนจะมาหาพี่อ้อยเยอะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่เราไม่บอกใครเพราะว่ากลัวพี่อ้อยเดินยืมเงิน <laughs> เดี๋ยวรู้ว่ามีตังค์แล้วชีวิตดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมายืมตังค์พี่อ้อยจะไม่มีตังค์ผ่อนรถนะคะผัวพี่อ้อยก็โดนยืมเงินพอสมควรแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้พี่อ้อยเนี่ยโดนยืมเงินด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใครแบบว่ารู้จักพี่อ้อยแล้วจะยืมเงิน เอาตัวเองให้พี่อ้อยเขารอดก่อนให้มีชีวิตที่ดีไม่ใช่เอาตังค์ให้พวกมึงยืมหมดนะ
ที่ยืมไปคืนกูด้วย
เออที่ยืมไปคืนกูด้วยพี่อ้อยกล่าวนะคะ พี่อ้อยคะแพมจะเปิดให้พี่อ้อยทวงเงินลูกค้าเอ่อทวงเงิน อีกคนที่ยืมพี่อ้อยไปห้านาทีค่ะ ด่าได้เลยค่ะ
ถ้าจะคืนก็รีบคืนนะคะ ก่อนปีใหม่ค่ะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรทมันจะขึ้น <laughs> ซึ่งพี่อ้อยจริงๆเป็นคนดี พี่อ้อยไม่บวกเงินเพิ่มหรอกแต่พวกมึงอะก็ควรมีจิตสำนึกนะคะ พี่อ้อยงงไหมว่าแพมกับเนี่ยกับผัวเนี่ยจะคบกันมาสิบกว่าปี
งงค่ะ เพราะว่า
งงใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เจ้าชู้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็
อ่ะเป็นไงมีอะไรจะแก้ตัวไหมล่ะมึง
แล้วก็ช่วงแรกๆที่เบิร์ดกับน้องแพมคบกันเนาะแล้ว
คบกัน ทะเลาะกันชิบหายทุกวัน
ทะเลาะกัน ทุกวัน
อันนี้เนี่ยก็คือความรู้สึกของคนที่อยู่กับแพมมา สิบแปด ปี พี่อ้อยอยู่กับแพมมา สิบแปด ปีนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะออกมาไม่ถึงปี แต่ด่าพี่อ้อยแล้วพี่อ้อยไม่โกรธกลิ่นปากหอมสดชื่นและก็มั่นใจด้วยเจเดนค่ะ
บัง
อีนี่มึงจะมาถ่ายอะไรตรงนี้
เนี่ยพอฉันตั้งใจถ่ายก็ด่าพอฉันไม่ถ่ายก็ด่า
แล้วมาดำมืดกูอีกเนี่ยอีฮา
ดีนะที่ปากหอมแล้วฉันเลยให้เธอด่าได้ฉันจะได้ดมเยอะ
ถ้าอย่างงั้นกูจะเอาทาจะได้หอมปาก และต่อจากนี้นะคะจะเป็นโอกาสพิเศษที่พี่อ้อยจะเห็นตัวเองว่าฉันสวยไหมหรือว่า <laughs> พี่อ้อยจะบอก ไอ้กูดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะให้พี่อ้อยดูกระจกพร้อมไหมคะ
อืม เอาเลยนะ
เออฟรีนะแต่งหน้าฟรีนะอย่าเรื่องมากนะทุบนะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
อืมเปลี่ยนเลยค่ะ
ทุกคนคะเปลี่ยนไหมในพี่อ้อยยิ้มสิอุ้ย ลิปติดฟันฟันเหลืองอะไปแปรงฟันกับเจเดนของจุฬาเฮิร์บนะคะ วันนี้เนี่ยหลายคนก็คงเห็นเลยว่าพี่อ้อยสวยขึ้นแล้วพี่อ้อยชอบไหมคะ แต่งหน้าอย่างนี้
ชอบค่ะ
งั้นพี่อ้อยเนี่ยแต่งหน้าตัวเองอย่างเงี้ยทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง <laughs> พี่อ้อยบอกว่ากูไม่ต้องตอบ inbox กันพอดี
ก็พี่ไม่ต้องทำงานนะวันพี่ต้องแต่งหน้า
แต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเสร็จก็มืดพอดีแล้วก็ไปล้างหน้านะคะ ชอบไหมคะ บอกความรู้สึกหน่อยกับหน้าตัวเอง
ชอบค่ะ ชอบค่ะจำได้ว่าแต่งเมื่อสิบกว่าปีแล้วเนาะ
จริงเหรอ โอ้สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
จะปีแต่งงานอะ
เออเจบีแต่งงานอ่ะ
ที่แต่งแบบนี้นะครั้งแรก
เออ ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ <laughs> ที่ยอมเป็นนางแบบให้เรา เออ วันนี้เปิดตัวเปิดตัวธรรมดาจะมานั่งคุยเฉยๆไม่ได้นะคะ นี่เลยค่ะ เจเดนจากจุฬาเฮิร์บค่ะ เอาละค่ะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดตัวผู้จัดการส่วนตัวของ MadamPam นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนที่กำลังถามว่าเฮ้ย MadamPam ค้างงานยุ่งขนาดนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยกูยังไม่ได้หยุดนอนเลยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้หยุดนอน ยังไม่ได้หยุดทำงานนะคะเอาเป็นว่าเนี่ยอันนี้ก็คือผู้ช่วยนะคะ เวลาแบบว่า MadamPam พรุ่งนี้มีงานพี่อ้อยก็จะโทรมาเตือนบอกว่าน้องแพมคะมีงานนะคะ ห้องไหนคะพี่อ้อยเออพี่อ้อยก็จะเป็นคนตอบนะคะ อยากจะหาอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยก็มีพี่อ้อยขอบคุณพี่อ้อยมากๆ และที่สำคัญค่ะ ขอบคุณยาสีฟันเจเดนที่ช่วยให้ MadamPam เนี่ยฟันขาวสะอาดไม่มีกลิ่นปากทำงานได้อย่างมั่นใจค่ะขอขอบคุณจุฬาเฮิร์บด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายและใครอยากได้นะคะ เราก็ไปตามหากันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านต่างๆได้เลยค่ะ